สวัสดีครับ วันนี้ผมยุทธ บางขวาง จะขอนำเรื่องราวของอาชญากรวัยรุ่นคนหนึ่ง ที่หากินทางจี้ปล้นมาเล่าให้ท่านฟัง ซึ่งทรชนหนุ่มรายนี้ แม้จะมีอายุไม่ถึง 20 ปี แต่สามารถก่อเหตุร้ายไว้มากมายนับร้อยคดี ตั้งแต่คดีขโมยของเพียงเล็กน้อย ไปจนถึงคดีฆ่าคนตาย โดยที่นับวันจะยิ่งก่อเหตุหนักขึ้น อย่างไม่ยำเกรงต่อกฎหมาย ผลสุดท้ายของทรชนรายนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยครับ นายวินัย หรือเทพ หรือตะขาบ โพภิรมย์ อายุ 19 ปี มีฉายาในหมู่เพื่อนฝูงว่านายตะขาบ เกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2495 อาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ในซอยวัดไผ่ ตำบลบางโคล่ อำเภอยานนาวา จังหวัดพระนคร พ่อทำงานขับรถรสพ.แม่อยู่บ้านดูแลครอบครัว เป็นลูกคนที่สองในจำนวนพี่น้อง 9 คน ซึ่งเป็นหญิง 5 คน ชาย 4 คน เรียนจบชั้นมศ.2 จากโรงเรียนย่านพระโขนง แล้วไปเรียนต่อที่โรงเรียนการช่างฝีมือชาย ซึ่งอยู่ข้างโรงเรียนสวนกุหลาบ แต่เรียนไม่จบก็ต้องถูกไล่ออก เพราะมีความประพฤติไม่ดี จึงไปรวมกลุ่มอยู่กับเพื่อนที่มีนิสัยทางด้านนักเลงอันธพาล หาเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น และตั้งแก๊งหากินทางด้านมิจฉาชีพ จนกระทั่งปี พ.ศ. 2512 นายตะขาบถูกจับข้อหาลักทรัพย์ ถูกลงโทษเพียงเล็กน้อย เนื่องจากยังเป็นเยาวชน พอปี พ.ศ. 2513 ถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกาย ถูกศาลสั่งปรับ 100 บาท หลังจากนั้นได้ก่อคดีอาชญากรรมต่างๆ อีกประมาณ 90 คดี เช่น ชิงทรัพย์และปล้นทรัพย์ในท้องที่สน.ปทุมวัน ชิงทรัพย์ในท้องที่สน.บางรัก ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ในท้องที่สน.พลับพลาไชยเขต 1 ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ในท้องที่สน.ลุมพินี และอีกหลายคดีทั่วจังหวัดพระนคร ซึ่งเขาหลบหนีเงื้อมมือกฎหมายมาได้ทุกครั้ง คดีที่นายตะขาบเคยก่อเหตุไว้นั้น เป็นคดีที่กระทำในช่วงก่อนมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกเข้าบริหารประเทศ และตัวนายตะขาบเองก็อยู่ในช่วงวัยรุ่น จึงไม่เกรงกลัวอาญาแผ่นดิน เพราะคิดว่าหากถูกจับได้ คงถูกตัดสินลงโทษไม่มากนัก ผมขอเพิ่มเติมตรงนี้สักหน่อยนะครับ ในสมัยก่อน คนไทยจะบรรลุนิติภาวะเมื่ออายุ 20 ปีบริบูรณ์ ถ้าต่ำกว่านั้นจะถือว่าเป็นเยาวชน หากทำผิดกฎหมาย จะถูกลงโทษในสถานเบา และถูกคุมขังในสถานพินิจ โอกาสที่จะถูกลงโทษสถานหนักมีน้อยมากครับ นายตะขาบมีเพื่อนคู่หูชื่อนายสุวรรณหรือโกสาลี อายุ 21 ปี เกิดวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2493 บ้านเดิมอยู่บ้านห้วยร่วม อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร เรียนจบชั้นป.4 จากโรงเรียนในอำเภอบางมูลนากบ้านเกิด นายสุวรรณเป็นลูกคนที่ 3 จากพี่น้องทั้งหมด 4 คน ปีพ.ศ. 2509 นายสุวรรณเดินทางเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ โดยเริ่มทำงานเป็นช่างตัดเสื้อที่ร้านคิงภูษาคลองเตย ต่อมาได้ย้ายไปอยู่ที่ร้านยูนิเวิร์ส อำเภอปทุมวัน แล้วไปรู้จักคบหากับนายตะขาบ จนเป็นเพื่อนสนิท จึงลาออกจากงานเย็บผ้าไปอยู่ที่บ้านของนายตะขาบ เพื่อตั้งแก๊งปล้นจี้ด้วยกัน ซึ่งมีเพื่อนร่วมแก๊งอีก2 คน ชื่อนายแฉะและนายน้อย ต่อมานายสุวรรณถูกจับข้อหาซ่องโจร เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2514 แต่ก็พ้นข้อหาออกมาได้ในเวลาไม่นานนัก วันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2514 จอมพลถนอมกิติขจร นายกรัฐมนตรี ได้ทำรัฐประหารตนเอง โดยแต่งตั้งตนเองเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ และประกาศกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร หลังจากมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกเข้าบริหารประเทศแล้ว นายตะขาบและพรรคพวกยังคงก่ออาชญากรรมต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยไม่นึกหวั่นเกรงโทษทัณฑ์ที่พวกตนจะได้รับแม้แต่น้อย การก่อคดีปล้นจี้เพื่อชิงทรัพย์ของนายตะขาบนั้น มีการทำร้ายเจ้าทรัพย์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และฆ่าเจ้าทรัพย์จนถึงแก่ชีวิต ทำให้เขาเป็นที่ต้องการตัวของทางการเป็นอย่างยิ่ง วันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2514 เวลาประมาณ 20 นาฬิกา นายตะขาบร่วมกับนายสุวรรณและพรรคพวก ใช้อาวุธปืนและมีดเข้าปล้นทรัพย์นายประเสริฐตลุงกานนท์ นายวิทยาปิยะวิโรจน์เสถียร และนายปรีชายานโยธิน ได้นาฬิกาข้อมือไปคนละ1เรือน เงินสดอีกจำนวนหนึ่ง แล้วพากันหลบหนี แต่ด้วยความเสียดายทรัพย์สิน ผู้เสียหายทั้ง3คนจึงได้วิ่งไล่ติดตามนายตะขาบและพรรคพวกไป จึงถูกนายตะขาบใช้ปืนยิงใส่จำนวน1นัด แต่กระสุนไม่ถูกผู้ใด ตำรวจที่ประสบเหตุได้เข้าร่วมไล่ติดตามคนร้ายไปด้วย จนสามารถจับกุมนายตะขาบและนายสุวรรณได้พร้อมของกลางมาดำเนินคดี ส่วนพวกที่เหลือสามารถหลบหนีไปได้ การจับกุมสองทรชนในครั้งนี้พลตำรวจโทมนชัยพันคงชื่น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สรุปสำนวนการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน เสนอให้หัวหน้าคณะปฏิวัติทราบ เพื่อพิจารณาลงโทษ เนื่องจากนายตะขาบและพวกได้ประกอบกรรมชั่วด้วยการปล้นจี้ และฆ่าคนตายติดต่อกันหลายคดี อันเป็นการท้าทายคำสั่งของคณะปฏิวัติ ในช่วงที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก ดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศ โดยคุมขังนายตะขาบและนายสุวรรณไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลลุมพินี 2 หลังจากจับกุมนายตะขาบและนายสุวรรณมาดำเนินคดีได้เพียง 12 วัน จอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติ ก็ได้ออกคำสั่งลงโทษทรชนวัยรุ่นทั้งสองคน มีใจความว่า คำสั่งที่ 4/2514 ด้วยปรากฏหลักฐานเป็นที่แน่ชัดว่า นายวินัยหรือเทพหรือตะขาบโพพิลม และนายสุวรรณหรือโกสาลี ผู้ต้องหาได้บังอาจกระทำความผิดอาญาในระหว่างที่คณะปฏิวัติประกาศใช้กฎอัยการศึก ดังต่อไปนี้ 1. เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2514 เวลาประมาณ 19 นาฬิกาเศษ นายวินัยหรือเทพหรือตะขาบโพพิลม ผู้ต้องหากับพวกซึ่งยังหลบหนี ได้สมคบกันโดยมีอาวุธปล้นทรัพย์ เอานาฬิกาข้อมือหนึ่งเรือน และเข็มขัดหนังคาดเอวหัวทองคำหนึ่งเส้น รวมราคา 4,400 บาท ของนายเอี่ยวแซ่อุ่นไป โดยผู้ต้องหากับพวกใช้มีดปลายแหลม จี้และแทงที่ท้องนายเอี่ยวแซ่อุ่น จนได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดที่ถนนลำพูนชัย ตำบลตลาดน้อย อำเภอสัมพันธวงศ์ จังหวัดพระนคร 2. วันที่ 29 พฤศจิกายน 2514 เวลาประมาณ 21 นาฬิกาเศษ นายวินัยหรือเทพหรือตะขาบโพพิลม ผู้ต้องหากับพวกซึ่งยังจับตัวไม่ได้ ได้สมคบกันโดยมีอาวุธปล้นทรัพย์ โดยกระชากสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น และล้วงเอาซองธนบัตร ซึ่งมีเงินและใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวบรรจุอยู่ รวมราคา 3,000 บาท ของนายเอี้ยขี้เองหรือตีเองแซ่เอี้ย ไปโดยผู้ต้องหากับพวกใช้มีดปลายแหลมแทงนายเอี้ยขี้เองหรือตีเองแซ่เอี้ย ที่ใต้ราวนมทั้งด้านขวาและด้านซ้าย ทะลุเข้าหัวใจและช่องท้อง เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายในเวลาต่อมา เหตุเกิดที่หน้าสถานบริการเภสัชกรรม ถนนบำรุงเมือง ตำบลคลองมหานาค อำเภอป้อมปราบ จังหวัดพระนคร 3. วันที่ 4 ธันวาคม 2514 เวลาประมาณ 20 นาฬิกาเศษ นายวินัยหรือเทพหรือตะขาบโพพิลม และนายสุวรรณหรือโกสาลี ผู้ต้องหากับพวกซึ่งยังหลบหนี ได้สมคบกันโดยมีอาวุธปล้นทรัพย์ นายประเสริฐตลุงกานนท์ นายวิทยาปิยะวิโรจน์เสถียร และนายปีชายานโยธิน ได้นาฬิกาข้อมือของเจ้าทรัพย์ดังกล่าวไปคนละหนึ่งเรือน รวมราคา 2,400 บาท กับได้เงินของนายวิทยาปิยะวิโรจน์เสถียรไปด้วย 115 บาท ทั้งนี้โดยผู้ต้องหากับพวก ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทรัพย์ ขณะไล่ติดตามจับตัวผู้ต้องหาหนึ่งนัด แต่กระสุนปืนไม่ได้ถูกผู้ใด เหตุเกิดที่ถนนเพลินจิต ตำบลลุมพินี อำเภอปทุมวัน จังหวัดพระนคร ในวันที่ 4 ธันวาคม 2514 เวลาใกล้เคียงกับเวลาเกิดเหตุดังกล่าวนั่นเอง เจ้าพนักงานตำรวจติดตามจับตัวนายวินัย หรือเทพ หรือตะขาบ โพพิรม ผู้ต้องหาได้พร้อมด้วยอาวุธปืนไม่จดทะเบียน1กระบอก กระสุนปืน 5 นัด ปลอกกระสุนปืนที่ใช้ยิงแล้ว1ปลอก นาฬิกาข้อมือที่ปล้นไปจากนายวิทยาปิยะวิโรจน์เสถียร1เรือน และกระเป๋าใส่เงินมีนามบัตรชื่อ นายมนัสทวีกุลวัฒน์1ใบเป็นของกลาง และเจ้าพนักงานตำรวจจับตัวนายสุวรรณหรือโกสาลี ผู้ต้องหา ได้พร้อมด้วยนาฬิกาข้อมือ2เรือน เรือนหนึ่งปล้นไปจากนายปรีชายานโยธิน อีกเรือนหนึ่งปล้นไปจากคนอื่น รวมทั้งได้เงิน 90 บาท เป็นของกลาง คณะปฏิวัติได้พิจารณาการกระทำของผู้ต้องหาดังกล่าวแล้ว ยังได้ความต่อไปอีกว่า นายวินัยหรือเทพหรือตะขาบ โพพิรม ผู้ต้องหา เคยถูกศาลพิพากษาลงโทษฐานลักทรัพย์ และฐานทำร้ายร่างกายมาแล้ว และก่อนประกาศใช้กฎอัยการศึก ในเดือนกันยายน ตุลาคม 2514 นายวินัยหรือเทพหรือตะขาบ โพพิรม ได้กระทำผิดอาญาอีก4คดี คือสมคบกับพวกฆ่านายเค้กหรือเซ้งแซ่ตั้ง ตายที่หน้าบาร์โซซิสเตอร์ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เรื่องหนึ่ง สมคบกับพวกปล้นทรัพย์ของนายประสิทธิ์ตันเจริญ ที่หน้าที่พักคนโดยสารรถประจำทางหน้าวัดช่างแสงเรื่องหนึ่ง สมคบกับพวกปล้นทรัพย์นายมนัสทวีกุลวัฒน์ที่ถนนพัดพงษ์เรื่องหนึ่ง และสมคบกับพวกปล้นทรัพย์และฆ่านายเต็ดปินแซ่กอ เจ้าทรัพย์ตายที่ถนนราชดำริอีกเรื่องหนึ่ง สรุปแล้วนายวินัยหรือเทพหรือตะขาบโพพิรม ได้กระทำความผิดอาญาก่อนประกาศใช้กฎอัยการศึก4คดี และหลังใช้กฎอัยการศึกอีก3คดี ส่วนนายสุวรรณหรือโกสาลี ผู้ต้องหาก็มิได้ประกอบอาชีพแต่อย่างใด และเคยต้องโทษกระทำความผิดฐานเป็นซ่องโจรมาครั้งหนึ่งแล้ว นับว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีสันดานเป็นโจร ไม่ประกอบสัมมาอาชีพเหมือนพลเมืองดีทั้งหลาย ประกอบแต่กรรมชั่วปล้นจี้ฆ่าคน ตามท้องถนนหลวงต่อหน้าคนโดยสารรถประจำทาง และต่อหน้าผู้คนสัญจรไปมา ไม่หวั่นเกรงต่อกฎหมายบ้านเมือง จนเป็นที่เดือดร้อนหวั่นเกรงแก่ประชาชนเป็นลำดับมา กรณีของเรื่องนี้มีพยานหลักฐานมั่นคงให้เชื่อได้ โดยปราศจากข้อสงสัยว่า ผู้ต้องหาทั้งสองได้กระทำความผิดดังกล่าวข้างต้น แม้ผู้ต้องหาทั้งสองจะให้การรับสารภาพ และชี้ที่เกิดเหตุด้วยความสมัครใจ ก็เป็นการจำนนต่อพยานหลักฐาน สมควรลงโทษเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่าง หัวหน้าคณะปฏิวัติจึงมีคำสั่ง ให้ลงโทษประหารชีวิต นายวินัย หรือเทพ หรือตะขาบ โพพิรม ผู้ต้องหา และให้ลงโทษจำคุกนายสุวรรณหรือโกสาลี ผู้ต้องหาตลอดชีวิต ของกลางใดเป็นของเจ้าทรัพย์ให้คืนไป นอกนั้นให้ริบ ให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการตามคำสั่งนี้ แล้วรายงานให้ทราบโดยด่วน สั่งณวันที่ 16 ธันวาคม 2514 ลงนาม จอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติ นายพ่วงสุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ได้รับมอบอำนาจจากคณะปฏิวัติ ให้ดำเนินการประหารในครั้งนี้ โดยกำหนดสถานที่ประหารคือ เรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2514 หลังคำสั่งเพียง1วัน ทันทีที่มีคำสั่งของคณะปฏิวัติออกมา พลตำรวจตรีเสน่ห์สิทธิพันธ์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ สั่งการให้พลตำรวจตรีโกมลประเสริฐวงศ์สารวัตรปกครองป้องกัน สถานีตำรวจนครบาลลุมพินี 2 รักษาการแทนสารวัตรใหญ่ จัดกำลังตำรวจคุ้มกันตัวนายตะขาบอย่างแข็งแรง และปกปิดเป็นความลับไม่ให้นายตะขาบรู้ตัว โดยห้ามไม่ให้ติดต่อกับผู้ใดอย่างเด็ดขาด มีตำรวจเข้าไปประกบในห้องขังอย่างใกล้ชิด ป้องกันการฆ่าตัวตายหนีความผิด ซึ่งตัวนายตะขาบยังยิ้มแย้มได้ตามปกติ บอกตำรวจที่เข้าไปดูแลอย่างมั่นใจว่า อย่างมากตนเองก็คงถูกคำสั่งให้จำคุกตลอดชีวิตเท่านั้น ยังมีโอกาสพ้นโทษกลับออกมาได้อย่างแน่นอน เนื่องจากตนเองยังถือว่าเป็นเยาวชน วันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2514 เวลา 5:45 น.พลตำรวจโทมนชัยพันคงชื่น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีเสน่ห์สิทธิพันธ์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลใต้ พร้อมกำลังตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง เดินทางไปรับตัวนายตะขาบและนายสุวรรณที่สน.ลุมพินี 2 ซึ่งนายตะขาบและนายสุวรรณยังไม่รู้ชะตากรรมของตนเองว่าถูกตัดสินอย่างไร ทันทีที่ทั้งสองคนถูกเบิกตัวออกจากห้องขัง แล้วเห็นนายตำรวจใหญ่พร้อมกำลังตำรวจจำนวนมากเช่นนั้น ทั้งคู่ต่างเข่าอ่อนทันที เพราะเดาออกว่ากำลังถูกพาตัวไปยิงเป้า ซึ่งนายสุวรรณก็คิดว่าตนเองจะถูกยิงเป้าด้วย พันตำรวจเอกอมรยุคตนันท์ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจนครบาลใต้ ร้อยตำรวจโทสืบวงสันตินาค ร้อยตำรวจโทอดุลบุญเศษร้อยตำรวจโทจักรจักรสุรักษ์ควบคุมตัวนายตะขาบขึ้นรถจี๊ปตาโล่หมายเลข 00984 ส่วนนายสุวรรณนั้นพันตำรวจโทบำรุงเขียวอุไร รองผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้พันตำรวจตรีอรุณมนตรีวัฒน์ พันตำรวจตรีวินเพชรการ และร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์สายผ่องเป็นผู้ควบคุมขึ้นรถจี๊ปตาโล่หมายเลข 00804 เดินทางไปเรือนจำกลางบางขวาง โดยมีรถวิทยุตำรวจนครบาล 5 คันขับอารักขาไปตลอดเส้นทาง เวลา 6:30 น.ขบวนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางถึงเรือนจำกลางบางขวาง โดยมีนายสลับวิสุทธิมรรค ผู้บัญชาการเรือนจำ นายทรงวุฒิอาสาชัย พัสดีเรือนจำ พร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประมาณ100 นาย คอยรับตัวนักโทษทั้งสองอยู่ที่หน้าประตูหนึ่งของเรือนจำ แล้วนำตัวทั้งคู่เข้าสู่ภายใน จนกระทั่งถึงหอรักษาการ7 ชั้น ได้แยกตัวนายตะขาบไว้ที่บริเวณดังกล่าว ส่วนนายสุวรรณนั้น ผู้คุมของเรือนจำได้นำตัวไปคุมขังไว้ที่แดนหนึ่ง ในฐานะนักโทษตลอดชีวิตทันที ที่บริเวณหน้าหอรักษาการ7 ชั้น ด้านในเรือนจำ เจ้าหน้าที่ได้ทำการพิมพ์ลายนิ้วมือ และตรวจสอบประวัติบุคคลของนายตะขาบ เพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกับคำสั่งที่ให้ทำการประหารชีวิต นายตะขาบได้ร้องขอกระดาษมาเขียนจดหมายถึงพ่อและแม่ สั่งเสียให้ดูแลน้องชายของตนให้ดี ให้น้องตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ อย่าได้ประพฤติตนเอาเยี่ยงอย่างพี่ชายเช่นเขา ซึ่งเป็นจดหมายสั้นๆ เพียง3 บรรทัดเท่านั้น นายตะขาบได้แสดงความจำนงขอบริจาคดวงตาให้กับสภากาชาดไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยทางสายตา อันเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายของเขา ต่อจากนั้นนายทรงวุฒิอาสาชัยพัสดีเรือนจำเข้ามาอ่านประกาศของหัวหน้าคณะปฏิวัติให้นายตะขาบฟัง เสร็จแล้วจึงนำตัวไปฟังเทศนาธรรม จากพระมหาสายฐานะมังคโล เจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้ ปรากฏว่านายตะขาบคลานเข้าไปหาพระมหาสาย เอื้อมมือจับชายผ้าเหลือง แล้วร้องไห้โฮด้วยความสำนึกผิด ซึ่งพระมหาสายได้เทศนาสอนให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ในสิ่งที่ได้กระทำไป และสั่งสอนให้ทำใจให้ดี นึกถึงทางพระทางธรรมเข้าไว้ หลังจากเทศนาเสร็จ นายตะขาบได้ล้วงเอาธนบัตรใบละ20 บาทจำนวน2 ฉบับ ที่มีติดตัวอยู่ ออกมาถวายพระมหาสาย1 ฉบับ อีกฉบับหนึ่งฝากนายประยูรธรรมพิทักษ์เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยง ให้ช่วยส่งมอบให้กับน้องชายที่จะเดินทางมารับศพของตนด้วย สำหรับอาหารมื้อสุดท้าย นายตะขาบไม่แตะต้องแม้แต่น้อย เพียงแค่ดื่มน้ำบ้างเล็กน้อยเท่านั้น เวลา 7:45 น.เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงนำตัวนายตะขาบไปสู่แดนประหาร ซึ่งเขาขอเดินไปเองไม่ยอมนั่งรถเข็น คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วย นายประดิษฐ์พานิชการ อธิบดีกรมราชทัณฑ์พลตำรวจโทมนชัยพันธ์คงชื่น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นายทวีชูทรัพย์ หัวหน้ากองอาชญาวิทยา นายสลับวิสุทธิมรรคผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวาง พลตำรวจตรีเสน่ห์สิทธิพันธ์ ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนนครบาลใต้ นายวิจิตรแจ่มใส ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายแพทย์เชื้อพัฒนาเจริญ ได้ไปรออยู่ที่แดนประหารก่อนแล้ว ระหว่างเส้นทางที่เดินไป นายตะขาบเกิดอาการเข่าอ่อนเป็นระยะ เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงต้องคอยพยุงสองปีกจนถึงห้องประหาร แล้วทำการผูกผ้าปิดตา พาไปมัดตัวกับหลักประหารจนแน่น จากนั้นได้กำหนดจุดที่ตั้งของหัวใจ แล้วทำการปิดฉากเพื่อตั้งเป้าให้ตรงกับจุดที่กำหนด พลเล็งปืนทำหน้าที่ขึ้นลำปืนแล้วเข้าเซฟไว้ เล็งศูนย์ปืนให้ตรงกับศูนย์กลางของเป้าตาวัว แล้วยึดตัวปืนให้แน่นกับแท่น เวลา 7:56 นาที นายมุ้ยจุ้ยเจริญ เพชฌฆาตมือหนึ่งของประเทศไทย เข้าทำการตรวจสอบศูนย์ปืน เมื่อเห็นว่าตรงดีแล้ว ได้ส่งเสียงสั้นๆว่า พร้อม นายประเสริฐฤทธิจินดาชัย หัวหน้าชุดประหารชีวิตสะบัดธงแดงลงทันที เสียงปืนแบ็กมันดังกึกก้องขึ้นจำนวน 8 นัด กระสุนวิ่งเข้าตรงจุดทุกนัด ส่งผลให้นายตะขาบขาดใจตายทันที ไม่ต้องยิงซ้ำ ทันทีที่เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงนำศพของนายตะขาบลงจากหลักประหาร นายแพทย์เชื้อพัฒนาเจริญ รีบดำเนินการนำดวงตาของนายตะขาบออกจากร่าง แล้วนำไปส่งมอบให้กับสภากาชาดไทย ตามความประสงค์ของนักโทษต่อไป เวลา 9:45 นาที พ่อของนายตะขาบเดินทางมาขอเยี่ยมลูกที่เรือนจำกลางบางขวาง แต่ได้รับคำตอบว่าประหารไปแล้ว จึงไปยื่นเรื่องขอทำใบมรณบัตร แล้วมารับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา ปรากฏว่านามสกุลที่แจ้งไม่ตรงกับของนายตะขาบ เพราะในใบมรณบัตรระบุนามสกุลโพธิพิรม แต่นามสกุลของนายตะขาบเขียนว่าโพพิรม ทางเรือนจำจึงไม่อาจมอบศพไปให้ได้ ต้องกลับไปเอาหลักฐานที่บ้าน มาแจ้งแก้ไขใบมรณบัตรใหม่ ในช่วงก่อนเที่ยง ทางเรือนจำได้ปล่อยนักโทษทั้งเรือนจำลงจากตึกขัง เนื่องจากช่วงประหารได้กักนักโทษทั้งหมดไว้ จนกว่าการประหารจะแล้วเสร็จ นายสุวรรณซึ่งถูกนำตัวไปขังที่แดนหนึ่ง มารู้ว่านายตะขาบได้ถูกประหารไปแล้ว หลังจากลงตึกขังมา ก็ถึงกับปล่อยโฮ เมื่อรู้ว่าเพื่อนรักถูกตัดสินให้ยิงเป้า เวลา 15:35 นาที ญาติพี่น้องของนายตะขาบนำรถบรรทุกไปรอรับศพที่ใกล้ประตูผีในวัดบางแพรกใต้ ท่ามกลางไทยมุงจำนวนมากที่มารอดูศพของนักโทษประหาร ซึ่งพ่อของนายตะขาบนำใบมรณบัตรไปแก้ไขนามสกุลให้ถูกต้องแล้ว เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการนำศพออกมาให้ โดยทำการไขกุญแจประตูผีเปิดออก แล้วนำลงศพไม้ยางราคา 270 บาท ส่งเข้าไปในเรือนจำ สักครู่ก็ส่งลงศพกลับออกมาพร้อมร่างของนายตะขาบ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าพิมพ์มือของนายตะขาบที่นอนอยู่ในโลงอีก4ชุด ระหว่างนั้นบรรดาไทยมุงได้เข้าลุมล้อมรอบโลงศพ เพื่อดูร่างของนักโทษที่เพิ่งถูกประหาร ซึ่งแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีน้ำตาล เสื้อยืดด้านในสีขาว นุ่งกางเกงขายาวสีน้ำทะเล เสื้อผ้าเต็มไปด้วยคราบเลือดแห้งเกอะกัง ดวงตาปิดสนิทมีรอยเย็บ เนื่องจากอุทิศดวงตาให้กับสภากาชาดไทยไปแล้ว มือสองข้างพนมอยู่บนอก มีดอกบัวแดง3ดอกอยู่ในอุ้งมือ ญาติพี่น้องที่เห็นศพต่างพากันร้องไห้ระงม ระหว่างนั้นมีไทยมุงบางคนพูดขึ้นว่า คนชั่วช้าเลวทรามอย่างนี้ สมควรแล้วที่ตาย อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม ประชาชนบางคนได้กล่าวชมจอมพลถนอมกิติขจร หัวหน้าคณะปฏิวัติว่า ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว เสียงดังกล่าวทำให้ญาติของนายตะขาบต่างไม่พอใจ ได้ตะโกนด่าสวนกับพวกไทยมุง จนเกือบจะมีเรื่องกัน โดยบอกว่านายตะขาบเสียคนเพราะคบเพื่อนไม่ดี หนีโรงเรียน ติดผู้หญิง เคยว่ากล่าวตักเตือนให้กลับตัวกลับใจ แต่เมื่อเขาไม่เชื่อ ผลสุดท้ายก็ได้ชดใช้กรรมไปแล้ว จะมาด่าว่ากันทำไมอีก จากนั้นได้รีบยกลงศพขึ้นรถ พากันออกจากวัดบางแพรกใต้ไป วันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2515 เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พระโขนง1จับกุมตัวนายจรูญหรือน้อยณบางช้าง เจ้าของฉายา น้อยนาซี กับเพื่อนชื่อนายอู๊ดได้หลังจากก่อเหตุชิงทรัพย์ ซึ่งนายน้อยเป็นเพื่อนร่วมแก๊งของนายตะขาบที่ถูกประหารไปแล้ว วันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2515 เวลา 6 นาฬิกากำลังตำรวจนำโดยพันตำรวจเอกอมรยุคตนันท์ผู้กำกับการสืบสวนนครบาลใต้เข้าล้อมจับนายสุรศักดิ์หรือแฉะหุ่นประดิษฐ์ ได้ที่บ้านในหมู่ที่ 4 ตำบลลาดกระบัง อำเภอลาดกระบัง เนื่องจากนายแฉะเป็นเพื่อนร่วมแก๊งของนายตะขาบอีกคนหนึ่ง ซึ่งตำรวจตามล่าตัวตั้งแต่นายตะขาบยังไม่ถูกประหาร ทั้งนายน้อยและนายแฉะต่างร่วมกับนายตะขาบก่อเหตุปล้นฆ่าและพยายามฆ่าในเกือบทุกคดี มีบางคดีที่ทั้งสองคนเป็นผู้ลงมือฆ่าด้วย แต่หนีรอดไปได้เสียก่อน จนกระทั่งนายตะขาบถูกตัดสินให้ประหารชีวิตไปแล้ว จึงมาจับกุมวายร้ายทั้งสองคนได้ ตำรวจได้สรุปสำนวนการสอบสวน แล้วรายงานเสนอต่อคณะปฏิวัติ เพื่อพิจารณาโทษนายน้อยและนายแฉะต่อไป ผลการพิจารณาได้สั่งลงโทษนายน้อยและนายแฉะให้จำคุกไว้ตลอดชีวิต รอดตายไปอย่างหวุดหวิด หากทั้งสองคนถูกจับได้พร้อมกับนายตะขาบ ชีวิตคงต้องดับสูญไปพร้อมกันด้วยอย่างแน่นอน